หนึ่งใน Leather Goods Item ที่ขายดีของ Chanel มีรายงานจาก Google นะคะว่ารองเท้า Espadrille เป็นหนึ่งในรองเท้าที่คน search ต่อเดือนสูงสุดถึง 100,000 คนทีเดียวค่ะ อุปกรณ์ของรองเท้าก็จะมาคล้ายๆกับกระเป๋านะคะ ก็จะมีตัวสินค้ามาพร้อมถุงผ้า แล้วก็มี care book นะคะ สมัยก่อนก็จะเป็น care book อัน เล็กๆกว่า ปัจจุบัน จริงๆ รองเท้าสานที่เรียกว่ารองเท้า espadrille นะคะ มีมานานแล้วตั้งแต่ในศตวรรษที่ 14 ต้นกำเนิดมาจากเมืองเล็กๆของสเปนนะคะ ติดกับชายแดนฝรั่งเศส ชื่อว่าเมืองกาตาลุญญานะคะ ในแคว้นบาร์เซโลนา โดยที่เขานะคะจะนำหญ้าชนิดหนึ่งที่เรียกว่า espadro มาถัก แล้วก็ทำขึ้นมาเป็นรองเท้า จนในคอลเลกชัน Spring Summer 13 นะคะ คาร์ล ลากาเฟลก็ได้กลับมา re-image รูปลักษณ์ของ รองเท้า espadrille ของ Chanel อีกครั้งหนึ่งจนเป็น espadrille ที่มีในทุกๆวันนี้นะคะ รองเท้าจะมาด้วยหนังที่เป็น lambskin แล้วก็มีการ ใช้ตัวหญ้า espadro นะคะ เย็บสานเป็นฐาน ฐานทำด้วยยางนะคะ อันนี้เป็นรองเท้าที่ใช้งานมาแล้วนะคะ อาจจะไม่ ดูสภาพแบบเอี่ยมเท่าไหร่ Espadrille ก็จะมีมาให้เลือกทั้งตัว cap toe กับตัว body รองเท้าสีเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงช่วงที่เป็น CC ของเขานะคะ จะเป็นการเย็บ หนังแปะเข้าไปนะคะ ด้านพื้นรองเท้าทำมาจากยางนะคะทำให้เวลาสวมใส่รองรับน้ำหนักได้สบาย ด้านในของรองเท้านะคะ รุ่นหลังๆจะเป็นสีเดียวกับตัว รองเท้าด้านนอก ซึ่งแต่ก่อนจะทำเป็นสีเบจแล้วก็เลอะ ง่ายมากเวลาใช้งานค่ะ เคล็ดลับในการซื้อ Espadrille ของ Chanel นะคะ Espadrille จะเป็นรองเท้า ของ Chanel ในรุ่นไม่กี่รุ่นที่ไม่มีไซส์ครึ่ง ไซส์ครึ่งคือเช่น 38 38.5 39 39.5 นะคะ ทีนี้แนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีเท้าขนาด ครึ่งครึ่งขอให้ปัดขึ้น เช่นมีเท้า 38.5 นะคะ ก็ขอให้ปัดเป็น 39 จะสวมใส่ได้ง่ายแล้วก็ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายกว่าค่ะ สำหรับรองเท้ารุ่น Espadrille นะคะ การดูแท้ปลอม ดูได้จากตัวการเย็บของโลโก้ จะเป็นการเย็บหนังที่เรียบ แล้วก็มีฝีเข็มละเอียด แล้วก็อีกจุดเลยคือด้านหลังนะคะ ตัววัสดุที่ทำเป็นยางรองเนี่ย จะสังเกตได้ตามรูปภาพเลยค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นการเย็บหญ้า espadro ที่ทำเป็นพื้นรองเท้านะคะ ก็จะมีฝีเข็มที่เป็นระเบียบเรียบเรียงต่อกันค่ะ Chanel Flat อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่มีไว้ match ได้ทุกลุคคือตัว Ballerina Flat นะคะ คู่นี้มาในลักษณะที่เป็น หนัง calfskin ลูกวัวย่นนะคะ ข้อดีคือว่าฝุ่นมันก็จะไม่ค่อยจับง่าย แล้วก็ตัวหนังจะมีความนุ่มนะคะ หัวรองเท้าจะมีสัญลักษณ์ CC ไขว้เย็บ เป็นตัวอักษรนูน มีริบบิ้นผูกเป็นเส้นทำด้วยหนังเช่นเดียวกันค่ะ ภายในใช้ไลนิ่งเป็นสีเบอร์กันดีสีแดงของ Signature Chanel นะคะ วิธีสังเกตรองเท้าแท้ปลอมของ Flat Ballerina Chanel นะคะ ในเบื้องต้นง่ายๆเลยคือตัวสัญลักษณ์ CC Logo ที่อธิบายไปแล้วว่าของแท้จะมีความนูนนะคะ ถ้าเป็นของลอกเลียนแบบจะเห็นได้ว่าจะเป็นการเย็บ โดยที่ไม่มีตัวนูนขึ้นมานะคะ ตัวริบบิ้นเมื่อเทียบกันเป็นส่วนต่อส่วนสัดส่วนจะไม่เท่ากับของจริงนะคะ จะเห็นว่ามีความหนา ตัวพื้นรองสีรองเท้าก็จะเห็นว่าไม่ได้เป็นสี รองเท้าที่เป็นเบอร์กันดีเหมือนของ Chanel จริงๆนะคะ สีจะผิดเพี้ยนกัน ตัวโครงสร้างนะคะ ถึงจะทำด้วยหนังนะคะ แต่ว่าก็จะแข็งไม่ให้ความยืดหยุ่นเหมือนตัว calfskin ของรองเท้า Chanel จริงๆนะคะ ส้นรองเท้าจะเห็นว่าไม่ได้ทำจาก ไม้แล้วก็มีลายไม้เหมือนตัว Chanel ของจริงนะคะ ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของ น้ำหนัก แล้วก็วัสดุภายในที่แข็ง ส้นอย่างเงี้ยแข็งมาก ของจริงจะใส่สบายนะคะ ตัวโลโก้แต่ว่าอันนี้คือใช้แอลกอฮอล์เช็ดก็ออกเลยนะคะ ความนุ่มของส้น อีกรุ่นหนึ่งเลย อันนี้จะ สภาพ ใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มีอายุใช้งานกว่า 10 ปีแล้ว ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น Ballerina 2 สี cap toe กับตัว body คนละสีนะคะ อันนี้เป็นสีแบบ basic ของ Chanel เลยคือสีเบจแล้วก็ cap toe ดำ ก็จะเห็นเหมือนกันว่า ตัวโลโก้เห็นไหมคะ จะมีความนูน เป็นรองเท้าอีกคู่ที่ใช้งาน ได้ในทุกลุคนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Chanel คือพื้นพังง่ายมาก ถ้าไม่ทำตัว ยางกันลื่นนะคะ
สำหรับในวันนี้นะคะก็ได้นำรองเท้า Chanel Basic 3 คู่ ยอดนิยมมารีวิวนะคะ พร้อมกับวิธีการดูแท้ปลอม VIP.ada วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ